กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี เสนอ เกษตรอุดร ออนทัวร์
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับรายการเกษตรอุดรออนทัวร์กับดิฉันนางสาวสุธิดาวันโน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จากสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชใช้น้ำน้อย ที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ยังเป็นที่ต้องการในการบริโภคและทางภาคอุตสาหกรรมค่อนข้างสูงนะคะ นั่นก็คือถั่วลิสงนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับกลุ่มเกษตรกรเจ้าของแปลงถั่วลิสงกันนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญแม่แนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แม่หนูอาจสุเมนเป็นประธานกลุ่มแปลงใหญ่ผักบ้านนาดีค่ะ
แม่ปลูกถั่วลิสงมากี่ปีแล้วคะ
หกปีแล้วค่ะ
แล้วทำไมถึงเลือกปลูกถั่วลิสงเป็นพืชหมุนเวียนจากการปลูกอ้อยและทำนาคะ
มันก็ใช้ ใช้เวลาน้อยเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มี มีสมาชิก ไอ้ กลุ่มแปลงใหญ่นี่ล่ะ เพิ่นมีที่หลายก็เลยสมาชิกนี่ก็เลยรวมตัวกันว่ามาปลูกบัก มาปลูกถั่วลิสงนี่ ไอ้ว่าหมุนเวียนกันที่ว่าจากที่ ที่เพิ่นที่บ่ทันได้ปลูกอ้อย มัน มันก็เป็นที่ว่างเนาะค่ะ ก็เลยมันก็หารายได้เพิ่มจั่งซี้ แบบว่าปลูกผักนี่มันคือว่าช่วงนี้มันปลูกบ่ได้ ผักบางอย่างมันก็เฮ็ดยาก บัดนี้ก็เลยกลุ่มสมาชิกก็เลยเหมือนว่าเรามารวมตัวกันปลูกถั่วลิสงเพื่อแบบว่าหารายได้เสริมไปอีก
รู้ไหมคะว่าถั่วลิสงเป็นพืชที่จัดอยู่ในกลุ่มพืชตระกูลถั่ว ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษคือช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน จากงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พบว่าถั่วลิสงสามารถตรึงไนโตรเจนจากบรรยากาศได้ถึง ยี่สิบสี่ กิโลกรัมต่อไร่ และจากข้อมูลของกรมวิชาการเกษตร ปริมาณธาตุอาหารในเศษซากต้น และใบของถั่วลิสงที่ให้ผลผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ ให้คาร์บอน หนึ่งร้อยถึงสองร้อย กิโลกรัมคาร์บอนต่อไร่ ให้ไนโตรเจน สองถึงหก กิโลกรัมไนโตรเจนต่อไร่ ให้ฟอสฟอรัส ศูนย์จุดหนึ่งถึงศูนย์จุดหก กิโลกรัมฟอสฟอรัสต่อไร่ และให้โพแทสเซียม ศูนย์จุดสามถึง สาม จุดหก กิโลกรัมโพแทสเซียมต่อไร่ คิดเป็นต้นทุนธาตุอาหารจากปุ๋ยเคมี เจ็ดสิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบห้า บาทต่อไร่กันเลยทีเดียวนะคะ ทำให้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีมาก แถมยังเหมาะกับการปลูกเป็นพืชหมุนเวียนสลับกับการทำนาข้าวและการปลูกอ้อยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถั่วลิสงพันธุ์ดีที่นิยมปลูกก็จะมีอยู่ สาม พันธุ์หลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือพันธุ์เกษตรศาสตร์สวกหนึ่ง พันธุ์เกษตรศาสตร์โกแก่ สี่สิบ และก็พันธุ์ เค ยู อาร์ ด้า สองศูนย์ ค่ะ กลุ่มแม่ใช้พันธุ์อะไรคะ
ขอนแก่นหกค่ะ
มีจุดเด่นยังไงบ้างคะ พันธุ์ขอนแก่นหก
มันให้ผลผลิตดีไหมค่ะ แบบบัดนี้ก็ดูแลง่าย แล้วก็ ก็เปลือกบาง ผิวขาว
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่สี่ข้อห้าข้อ
ค่ะ
ค่ะ
บริเวณนี้ปลูกกันกี่คนคะแม่
ห้าสิบค่ะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
สมาชิกแปลงใหญ่ผักบ้านนาดีค่ะ
กลุ่ม อ๋อค่ะ แล้วหลังจากการที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเราทำยังไงกับ ต้นถั่วลิสงที่เราเก็บเกี่ยวแล้วคะ
ไถกลบให้มันเป็นปุ๋ยต่อไปสำหรับที่ว่ารอที่เพิ่นสิปลูกอ้อยค่ะ
อืม อ๋อค่ะ เห็นไหมคะว่าเป็นการใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ แถมยังช่วยบำรุงดินช่วยในการปรับปรุงดินสำหรับการปลูก พืชรอบถัดไปนะคะ แล้วก็ยังช่วยตัดวงจรโรคและแมลงของการปลูกอ้อยได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ แม่คะแล้วอย่างกับถั่วลิสงที่เราเก็บเกี่ยวแล้วเราขายยังไงบ้างคะ
มีพ่อค้าคนกลางมารับ แล้วก็ซุมแม่ก็เอาไปขายอยู่ตลาดเกษตรกรอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอหนองหาน แล้วก็อยู่ตลาดปลอดภัยอยู่โรงบาลค่ะ
อืมขายที่หน้าโรงพยาบาลกับที่หน้าอำเภอนี่คือเป็นการต้ม
ต้มค่ะ ส่วนมากสิต้มแล้วก็เอาสดไปนำค่ะ
กิโลละเท่าไหร่คะอย่างกับแบบ
สามสิบถึงสี่สิบบาทค่ะ
สำหรับผลสดใช่ไหมคะที่มันสดเนาะแล้วก็สำหรับการต้มอะค่ะแม่
ค่ะ ค่ะ ต้มนี่ประมาณใส่สองขีดสิเฮ็ดถุง ละยี่สิบบาทค่ะ
อืมก็จะตกกิโลละ
หนึ่งร้อยค่ะ
อืมหนึ่งร้อยนะคะ เห็นไหมคะว่าการปลูกถั่วลิสงไม่ใช่เพียงแต่พืชใช้น้ำน้อยเท่านั้นแต่ยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกประมาณ สี่หมื่น บาทต่อไร่กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่หนูอาจสุมินและสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ผักบ้านนาดีที่ให้เราทางสำนักงานเกษตรอำเภอหนองหานมาถ่ายทำรายการในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราได้เรียนรู้ว่าการปลูกถั่วลิสงไม่ใช่แค่ปลูกง่าย ใช้น้ำน้อย ที่สำคัญนะคะ ภาครัฐได้มีมาตรการปรับลดการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาเป็นพืชหมุนเวียน หรือพืชที่มีมูลค่าสูง อย่างเช่น พืชตระกูลถั่ว เพื่อลดปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ลดการเผาในพื้นที่การเกษตร และเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้แก่ดิน เกษตรกรท่านใดกำลังมองหารายได้เสริมหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวนาปี สามารถลองปลูกถั่วลิสงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอหนองหานและรายการเกษตรอุดรออนทัวร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ